สระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็คือ ตามที่ได้ยินมานะครับ
ครับ
ก็คือ มันเป็นสระน้ำที่พระเจ้าตากสิน จะใช้เมื่อเวลาก่อนออกศึกก็จะมาชำระล้างร่างกายเอาฤกษ์เอาชัยทำความสะอาด
ก็มาอาบน้ำไว้ง่าย
กับกองทัพ
อ่า
เพื่อที่จะออกไปรบ
อ่า
และหลังจากเสร็จศึกกลับมาก็จะมาล้างพวกสัตตาวุธที่เปื้อนลงเปื้อนเลือดที่สระแห่งนี้ครับ
ก็กลับมาก็มาอาบน้ำอีกพูดง่าย
ใช่แล้วก็ชำระล้าง
ๆอ่าเนี่ย
สระนี้มีความกว้าง6 วายาว26 วาลึก1 วา
ครับ
แล้วทรงสถาปนาเป็นพระสังฆราชที่หนึ่งโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จมาสรงน้ำน้ำมนต์ทุกครั้งเมื่อมีพระราชพิธีสำคัญ
อืม นั่นแหละ ใช่ครับ นั่นแหละครับ
ในสระมีหินอาคมด้วยนะเว้ย
ใช่ครับ
ซึ่งพระภิกษุวัดหงส์รัตนารามได้รับมาจากพระเถระ
วัดประดู่ครับ
อาจารย์วัดประดู่ทรงธรรม โยนออกมากลายเป็นหิน เฮ้ยโยนออกไปเป็นหินอาคมหินอาคมขนาดใหญ่ เชื่อว่าสมเด็จพระราชสุขไก่เถื่อนได้ฝังอาคม พุทธมนต์อะไรเมื่อสิ่งที่คนกันน้ำมนต์ครับ
สี่ทิศไงนี่ไงเขาถึงมีพิธีกรรมมีคนมาอาบน้ำมนต์เพราะว่าเขา มีความเชื่อว่าสระน้ำมนต์นี้ใครอาบดื่มแล้วจะ
จะทำแล้วก็บำบัดทุกโศกโรคภัย
อำนวยผลให้สำเร็จเนี่ยดีทางเมตตาในนิยม
อ๋อแต่ละทิศ
ทิศใต้ดีทางมหาลาภค้าขาย
แต่ละทิศ
ทิศเหนือบำบัดทุกโศกโรคภัยตะวันตกแคล้วคลาดก็คือคุณก็ควรจะอาบสี่ทิศไง
อาบสี่ทิศ เอ้ย ไม่มีนะ
ไม่มีน้ำครับ ช่วงนี้เป็นคงเป็นการ
15
บำบัดอยู่ครับ <laughs> ดูดน้ำออก
จบกัน แต่หินอาคมคือก้อนนั้นหรือเปล่าก้อนนั้นนั่นหรือเปล่า
จบครับ ไม่รู้ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับที่เราจะได้เห็นหินอาคมกันชัดๆจะๆครับ
ไอ้ตอนนี้มึงถ่ายหินอาคมก่อนเพราะเดี๋ยวพอมีน้ำแล้วจะเห็นไม่ชัด
มันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า
เนี่ยไงมีแบบ
อ๋อ
ลงยงลงยัน
เฮ้ยผมว่ามันคือหินสี่ก้อนนี้นะ
ใช่
เนี่ยสี่ทิศเนี้ย
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มียันอยู่
ตามสตอรี่คือโยนลงไปแล้วกลายเป็นหินอาคมควักออกมาจากย่ามนะเว้ย story ที่อ่านเมื่อกี้
แต่เขาว่างั้น
หลวงพ่อประดู่ในทรงธรรม
นี่ไง
นี่นะครับหินนี่คือหินอาคมก้นบ่อ
ซึ่งโดยปกติ เราอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันก็จะมีน้ำอยู่ถูกป่ะ
คือเห็นก็อาจจะไม่ค่อยเคลียร์
ใช่ใช่นี่แหละครับหินสี่ทิศที่ว่า นี่แหละอยู่นี่นี่เองครับ
วิก้อนนู้น แตก
นี่แหละครับ
คือผมถามนิดเดียวครับพี่โป้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ครับ เขาเป็นตำนานครับ
อ๋อเหรอครับ